โคตรดกเลยทุกคน หันไปทางไหนก็ดก มันหวานกรอบมากเลยทุกคน ต้นนี้ก็เหมือนสาลี่นะคะทุกคน คล้ายๆสาลี่เลย อืม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตุ๊กตาอยู่สวนแอปเปิลค่ะทุกคน มาเก็บแอปเปิลตามฤดูกาลนะคะ ตอนนี้แอปเปิลออกแล้วค่ะทุกคน ก็เป็นแอปเปิลของเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็ไม่ได้ดูแลนะคะ ก็มาเก็บทุกปีค่ะ ปีที่แล้วก็มาเก็บนะคะ ปีนี้ก็จะมาเก็บอีกเหมือนเดิมนะคะ เอาถุงมาแค่ถุงเดียวค่ะทุกคน จะเก็บไปแค่ถุงเดียวนะคะ แค่พอกินนะคะ แล้วก็ถ้าหมดก็มาเก็บใหม่ได้ มีลูกแพรด้วยค่ะ เก็บไปหมดเลยนะคะ อร่อย
ฝนกำลังจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ลมแรงแรงแล้วก็เก็บไปก็ร่วงไป ลูกดกนะคะ ถ้าเราไม่เก็บก็ไม่มีคนเก็บ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน ดกมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย จะกินยังไงหมดก่อน เต็มต้นไปหมดดู อืม จะกินยังไงเสี่ยงเนาะนี่ แมงกิน ลองชิมดูค่ะทุกคน ต้นนี้ไม่ค่อยแซ่บ แดงเต็มต้นเลย ชอบกินมากเลยค่ะต้นนี้ โอ้ย เก็บยังไงเนี่ย ให้หมดเนี่ย เนี่ยดูดิ ดูทุกคน ดู โอ้ย แดงเต็มต้นเลย สุกแล้ว โอ้ย สงสัยจะคงจะ ต้นนี้แล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ปีที่แล้วก็เก็บ ปีนี้ก็เก็บนะคะ ต้นนี้ ชิมค่ะทุกคน รสชาติจะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า หวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยกรอบหวาน อืม เอาไปแค่ถุงเดียวนะคะทุกคนวันเนี้ย เนี่ยดูสิ สวยสวย เนี่ย สวยมากเลย งามมากมายเลยค่ะทุกคน สวยงามจริงๆเลย เอาไปไม่เยอะค่ะทุกคน ยิ่งเก็บก็ยิ่งกินไม่หมดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อย อยากกินก็ค่อยมาเอาอีก อยากกินก็มาเอาอีกค่ะทุกคน มันมีเยอะ เต็มเนี่ย ทั้งสวนนี่ใช่หมดเลยทุกคน แดงสดค่ะทุกคนดูเนี่ย ปีนี้ลูกไม่ค่อยสวยค่ะต้นเนี้ย เนี่ย มันเป็นจุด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 นะคะ แต่ว่ามันหวานมากเลยค่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันเป็นจุดจุดอะปีเนี้ย เนี่ย ผิวมันไม่ค่อยสวยเลย มันหวานกรอบมากเลยทุกคน ถ้าเป็นบ้านเรานี่ โคตรดีเลยค่ะทุกคน แบบนี้เนี่ย คงกิน คงหมดตั้งแต่ที่ยังไม่เริ่มกินอ่ะ ตั้งแต่มันอ่อนๆนะคะทุกคน งามเด้อ นี่เป็นพวงงาม นี่ทุกคนลูกโคตรใหญ่เลย เนี่ย ลูกสมบูรณ์มากเลย ขนาดนกยังไม่กินเลยค่ะทุกคน มันเยอะจัด ปลอดสารพิษแท้ๆทูเลย ออกเอง บางปีมันก็ดก บางปีมันก็ไม่ดกนะคะต้นเนี้ย บางทีมันก็มีสามสี่ห้าลูกเอง อืม ทุกคน จะกินยังไงให้หมดก่อนดูค่ะทุกคนเนี่ย โอ้ย เยอะเกินทุกคน แบกก็แบกกลับไม่หมดหรอก เดินไปก็ยังไม่ทั่วเลยอยู่แค่ที่เดิมเนี่ย สองสามต้นเนี่ย พาไปดูด้านนี้ค่ะทุกคน มีลูกแพรด้วย ไม่มีคนกินค่ะทุกคน เอ๊ะ ลูกแพรต้นนี้ปีที่แล้วไม่ค่อยอร่อย ดกจนแบบว่ากิ่งมันหักเนี่ย เนี่ย ดู อืม นี่ลูกพรุนก็มีค่ะทุกคน เต็มเต็มไปหมด ลูกพรุน เหมือนลูกพรุนป่าเลยทุกคน ลูกมันกลมๆ ลูกกลมๆมนๆ โคตรเปรี้ยวเลยทุกคน ต้นนี้ปีที่แล้วเนี่ยมันมันดกมากเลยนะคะ ปีนี้มันไม่มีเห็นไหม มีน้อยเดียวเอง เนี่ยต้นนี้ก็ดกปีที่แล้ว แต่ปีนี้ไม่มี ดูเอาเถอะทุกคนนี่ ดู กินไม่หมดหรอกแบบนี้เนี่ย อืม เล็กๆ รสชาติต่างๆกันออกไปค่ะทุกคน ดูทางนู้น วนลูปอยู่แต่ในนี้ สงสัยคงต้องกลับแล้วแหละทุกคน ดู โอ้ย กินไม่หมด กินยังไงหมดเนี่ย นี่ สุกงอมแล้ว อืม ไม่ค่อยแซ่บค่ะทุกคนต้นนี้ ดูเอา ดูเอาค่ะทุกคน นี่ โอ้ย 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 อันนี้เห็นแต่ลูกค่ะทุกคน ชมพูเต็มต้นเลย ลูกเล็กๆ อืม น่าอร่อยอ่ะ ทั้งสวนมีเป็นสิบพันมั้งเนี่ย เดินในดงหญ้าแล้วทุกคน อืม ต้นนี้รสชาติคล้ายๆสาลี่นะคะทุกคน ปีนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กและลูกน้อย เนี่ย คล้ายๆสาลี่ค่ะ รสชาติอะต้นนี้ โคตรดกเลยทุกคน หันไปทางไหนก็ดก กินไม่หมดหรอกแบบเนี้ย อร่อย กรอบ อืม นี่ก็สีเขียว ต้นนี้ก็เหมือนสาลี่นะคะทุกคน คล้ายๆสาลี่เลย มาซิมเบิงค่ะทุกคน ชิมเบิง ชิมดู เนี่ย เปรี้ยว ได้ถุงเบ้อเร่อเลย ต้นนี้มันอร่อยมากเลยทุกคน แต่สี แต่มันเปลือกมันไม่ค่อยงาม ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไร ได้ถุงหนึ่งค่ะทุกคน บ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ